ยาวาจา จิตตังอาหังวันทานาคาธิบดี สีสุดโท เวสุทธิเทวาปุเช มิ กายาวาจา จิตตังอาหังวันทา องค์พญานาคีนี สีปฐมมา เวสุทธิเทวีปุเช มิ
อันว่าการบัดนี้ถึงที่ฟงคา สวมเชเรมา สิริยอมาโปยา อัลลานรวยรวยวัดถวยสักกาสาพสิ่งดีดาองค์นาคาและงงมองคนสาย มองคนใสให้ใสละ เลิงเลิงถึงองค์โปญา วังนา เขียน โอ้ โอ้ยสาธุเจ้าปู่เจ้ายาประทานพรอวยพระพรชัย ได้การละบัดเด้อ อาราธนาเจ้าวางบาดาลโมยากัลลานรวยรวยโดนช่วยศรัทธา บารมีปานเทพคดา ปาเตเทธาสักตาสงอาจารย์เสิร์ชเจ้าปู่เจ้านาเสิร์ชไทยพระนาคาไข่ป่าประพงทองเรื่องอรองราราชาวังนากินย้อนยินทั่วแดนแม้สว่างวังคำชะโนดปนมนิ้วกลางเถิงคมประกายโล ปนมนิ้วกลางเถิงคมประกายโล เสิร์ชเด้อ เสิร์ชเจ้าปูเจ้ายาให้มาประกาศสิทธิ์แน่นโกน เสิร์ชนาคาพระเทวาบาดาลผ่านใบสีตะเนวานที่พันแต่เครื่องขาย ในเสียงลำโล ปวงตามนสามพสิ่งมงคลสกลว่าหาเส มาพญาศรีสุนโธ ยาเสปทุมมาโมยาพันล้านกันดานท่านอเลืองลือ เมื่อย่อยิงให้ลิงเล่โลกลานถ้วยไทยบาดาลสาธุการวังนา ถ้วยไทยบาดาลสาธุการวังนาเกีย เอ็นบ่าวมนสกลทวาว่าหลวงบัวองค์ยาน ทุกองค์ยานดาราอาจยาเองสิ่งสวนสัตว์ตนประลมเหลื่อมวรกายเหลื่อมวรกาย พิลาไก่นาคาไปคืนตามเทพตามตามผูกบาวงคา บาบอนอ่อนซ้อนคณิงสยามเลอนามเรียงคำชนนย่อโยนสักดาพระนามโปกป้องนา ทั่วเขตอาภิสนอลังบอระบวนสมควรผู้ดังตั้งเลิกเนินองค์พระโพธิญาณยศจะยิ่งผู้บานโปกยาพลานรวยรวยสลานรวยโอ้เอ่ย โอ้เอ่ยเมื่อเมื่อก้อนบาน อะไรมงคล
กายาวาจา จิตตังอาหังวา ทา นาคาเทมบดี สีสุนโท เวสุทเท เทวาปุเช กายาวาจา จิตตังอาหังว วันทาองค์พญานาคี ศรีปฐมมา เยโสเทเทพีปูเช มี
สาธุสาธุสาธุใครสาธุเสียงดังขอให้รวยรวยรวย อีกสิบสามเพลง บักนึงยุงสิโอ้โห เนี่ยนะ ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ ผมสิบห้าทุกท่านรวยนะ ฉะนั้นแล้ว การล่ำการฟ้อนนะ สู้อย่าไปตำแว่นเพิ่นเด้อ ตำแว่นเพิ่นแตกนะสุดเก็บได้ห้าบาทสุดซื้อแว่นเพิ่นสี่ร้อยห้าร้อยพุ่นเด้อ ไปถือแว่นสายตาเพิ่นสี่พันพุ่นเด้อ จะไปตำแว่นเพิ่นเด้อล่ะนะ อันยูทูบเบอร์กับ จับขากล้องดีๆเด้อ เด็กน้อยเตะความเนาะ ภาพกิ้งกุมลุมกุมลุมว่าจะได้ภาพว่างามไหมบนนี้ นะครับในลำดับต่อไปเราจะรำถวายทุกท่าน ขอให้ทุกท่านที่มีกำลังในการรำถวายโปรดร่วมรำถวายกับศิลปินแก้วเพทาย เด้อสิได้รวยน้ำกันเด้อปีหน้าเด้อเผื่อๆนี่ละปีนี้งวดสิมานี่ละ สามตัวตรงเฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใดอยู่ สามตัวตรงพันคูณพันสามตัวตรงห้าพันคูณห้าพัน สิบ่รวยบ้านหยังบ่ ได้บ้านฟรีได้รถฟรีเด้อ